ถ้าคุณมีแค้นต้องสะสาง พวกเขายินดีให้บริการ TaxiDriver แท็กซี่จ้างแค้น 3 การกลับมาครั้งสำคัญครับ ของสุดยอดซีรีส์แอคชั่นล้างแค้นจากเกาหลี ที่ใครดูแล้วก็บอกเลยว่าโคตรเดือด เรื่องราวของบริษัทแท็กซี่สายรุ้งครับ บริการแท็กซี่สุดพิเศษ ที่มีบริการหนึ่งที่ไม่เหมือนแท็กซี่เจ้าไหน กับบริการรับจ้างล้างแค้นให้ลูกค้า ซึ่งแค้นที่พวกเขาพร้อมให้บริการนะครับ คือการลงโทษเหล่าคนชั่ว ทวงคืนความยุติธรรม ที่กฎหมายไม่อาจให้ได้ นักแสดงหนุ่มสุดฮอต อีเจฮุน รับบทเป็นแท็กซี่รับจ้างแค้น คิมโดกี บทบาทที่แฟนๆซีรีส์ต่างหลงใหลครับ ทั้งในความเท่และความเปราะบางของตัวละคร และยังมอบโอกาสให้อีเจฮุนครับ บู๊ที่สุดในชีวิต ทั้งฉากซิ่งรถไล่ล่า และฉากต่อสู้แบบตัวต่อตัว ที่บอกได้เลยว่าทำถึงทุก EP หลังปล่อยให้รอกันมานานกว่า 2 ปีนะครับ ปีนี้ TaxiDriver 3 กลับมาแล้วครับ โดยในซีซั่นนี้นะครับ คิมโดกีและแท็กซี่สายรุ้ง มาพร้อมกับภารกิจครั้งใหม่ ที่ทั้งเข้มข้น แล้วก็อันตรายขึ้นยิ่งกว่าเดิม กับภารกิจโค่นล้มเครือข่ายอาชญากรรมระดับโลก บริษัทเงินกู้นอกกฎหมาย ที่หนุนหลังโดยแก๊งยากุซ่า ใครที่ชอบดูซีรีส์ล้างแค้นนะครับ บอกได้เลยว่าเรื่องนี้เดือดของจริง ไม่เชื่อขอเสียงคนที่ดูแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยครับว่าสนุกแค่ไหน TaxiDriver แท็กซี่รับจ้างแค้น 3 21 พฤศจิกายน ซีรีส์วิว Original ดูได้ที่วิวเท่านั้น และย้อนดูซีซั่น1-2 ได้แล้วตอนนี้ที่วิวเช่นกัน